อำนาจกระจุกแต่การทำงานกระจัดกระจายโดยการปฏิรูปโครงสร้างกระทรวงครับเพื่อมีการทำงานที่ซ้ำซ้อนลดน้อยลงมาและมีการกระจายอำนาจสู่สถานศึกษามากขึ้น ซึ่งในหัวข้อนี้เราคงได้อภิปรายกันเต็มที่ครับในวันที่พรรคก้าวไกลเสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเข้าสู่สภาแห่งนี้ ท่านประธานครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายว่า หากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล หรือหากรัฐบาลในวันนี้ยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอของเราในฐานะฝ่ายค้าน ผมต้องยืนยันจริงๆครับ ว่าวิกฤตการศึกษาไทยนั้นไม่สามารถแก้ไขได้หากเราไม่ผ่าตัด หัวใจทั้งสี่ห้องของงบประมาณด้านการศึกษา ในส่วนของห้องงบนโยบายครับ ผมทบทวนอีกรอบว่าเราจำเป็นต้องทำอย่างน้อยสามอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งครับคือการยกเลิกโครงการที่ไม่จำเป็นเพื่อคืนครูกับห้องเรียน อย่างที่สองครับคือการกระจายงบอบรมครูจากส่วนกลางไปให้กับครูและโรงเรียนโดยตรงและอย่างที่สามคือการเดินหน้าในการจัดทำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับใหม่ที่เน้นทักษะสมรรถนะ ในส่วนของห้องงบลงทุนครับเราก็จำเป็นต้องทำอย่างน้อยสองอย่าง อย่างที่หนึ่งครับคือการประหยัดงบให้ถูกจุดโดยที่ไม่ไปซ้ำเติมหรือไม่ไม่ไปกระทบต่อกลุ่มเปราะบางหรือไปเพิ่มความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา และอย่างที่สองครับคือการกระจายงบประมาณลงทุนให้แต่ละจังหวัดอย่างเป็นธรรมด้วยเกณฑ์ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ ในส่วนของห้องที่มีชื่อว่าเงินอุดหนุนครับเราก็จำเป็นต้องทำอย่างน้อยสามอย่างอย่างที่หนึ่งครับคือเพิ่มเงินอุดหนุนให้กับนักเรียนที่ยากจนที่มีความเสี่ยงที่สุดที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาอย่างน้อย ห้าพัน ล้านบาท อย่างที่สองครับคือการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อลดภาระให้กับผู้ปกครองและอย่างที่สามคือการเปลี่ยนวิธีการอุดหนุนให้เป็นการอุดหนุนแบบไม่กำหนดวัตถุประสงค์หรือว่าบล็อกกรานต์